เอาละครับก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง พัทรวันพิรานะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวพระพุทธรูปนะครับ ที่ผมเพิ่งปั้นไปนะครับ ปั้นไปนานแล้วนะครับไม่ถึงไม่ ก็คือเป็นแบบน่าจะประมาณสัก หนึ่งถึงสองเดือนเอ้ยไม่ไม่ถึงไม่น่าถึงครับก็จะประมาณสัก ไม่กี่วันครับสองวันครับ อันนี้ ขึ้นมาสองวาครับ สองวาองค์เก่ารื้อไปแล้วครับ รื้อเดี๋ยวผมจะพามาดูส่วนหัวนะครับขององค์เก่านะครับที่ผมขยี้ไปแล้วนะ เนี่ยคุณทุกคนดูครับผมขยี้ไปแล้วครับ มันมีสีดำอยู่ด้วยนะครับผมขยี้ไปหมดแล้ว เพราะไม่ได้ใช้เลยละโอเคมามาต่อครับ แล้วก็ มาดูนะครับตรงตรงนี้ก็จะ แบบ ปั้นแบบโอ้โหปั้นหน้านี่แบบโคตรยาก ยากมากเลยนะครับ แล้วก็ให้ดูฐาน ขอโทษด้วยครับพอดีผมเป็นหวัดกินน้ำแข็งเยอะไปหน่อย แล้วก็เราก็จะมาต่อกันเลยนะครับ โอเคตรงนี้ก็จะเป็นอาจจะได้ยินเสียงลำโพงครับเพราะว่าเขาอะไรแข่งเครื่องเสียงกันครับโคตรดังเลย เมื่อวานคือโคตรดังอ่ะ แบบตอนนอนอยู่โคตรดังอ่ะแบบผมนอนห้าทุ่มนะ ก็คือแบบโคตรดัง ดังมากแบบดังโคตรโคตรดัง โคตรโคตรแบบโคตรแบบโคตรโคตรอ่ะ อืมแล้วก็ฝนตกด้วย <coughs> กลัวฟ้ามันจะพาฟ้าร้องเลยนะฟ้าแลบ แล้วเขาก็ยังร้องต่อนะไม่รู้เป็นไรไม่กลัวหรอ ก็ไม่รู้ถ้าอย่างนั้นผมเก็บของแล้วนะไม่ร้องแล้วก็ไปนอนเลย <coughs> โอเคเรามาต่อกันนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่า ฐานพระนะครับอันนี้คือฐานแต่ผมขยับให้ดู ไว้ ขยับไม่ได้ติดคีย์บอร์ด ขยับคีย์บอร์ดไม่มึง โอเคได้แล้ว มาดูข้างหลังกันนะครับนี่คือด้านข้าง ก็สวยเลยนะครับเดี๋ยวผมขอปรับแป๊บนึง ปรับปรับ อะไรปรับตรงนี้ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะขอวางไว้ตรงนี้ก่อน อึ๊บ เออ ขอเวลาแป๊บหนึ่ง โอเคครับปรับเสร็จแล้ว <coughs> ปรับเสร็จแล้วนะครับ ปรับเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมมันยังไม่เกาะเดี๋ยวแป๊บนึงหาตรงไหนวางเดียว ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ขอหน่อยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะครับ ขอแป๊บนึง อ๋อ ขึ้นมา อะไรวะ โอเคได้ละโอเค เสร็จแล้วครับ ได้แล้วนี่ได้แล้วนี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนเกจครับ ผมทำแล้วนะเกจมาลาครับ อันนี้คือผมขยำนะผมจะทำเกจใหม่โอเค เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนการปั้นเกศพระพุทธรูปนะครับ โอเคมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ บีบนะครับขยำน้ำมันให้เป็นอย่างนี้นะครับ ขยำให้เป็นยอดนะครับยอด ยอดแบบยอดเหมือนยอด ยอดเจดีย์อะ แต่ที่จริงเขาเรียกพระเกศมาลาของพระพุทธรูปนะครับ โอเคมาเราเริ่มกันเลย <coughs> โอ้ย เอาบูผมเลยท่านผู้ชม ก็ใครที่ปั้นพุทธรูปก็สามารถเอาอันนี้ไปปั้นได้นะครับอือฮึ โอเคปั้น ปั้นปั้นมันเป็นยอดแหลมๆนะครับ แหลมๆเลยนะอันนี้พระพุทธรูปศิลปะล้านช้างนะครับอันนี้พักๆก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่มันมันมีอยู่จริงๆนะใครไม่เชื่อก็ลองไป หาได้นะมันมีอยู่จริงๆนะเอาแบบแบบนี้ผมจะ แบบแบบยิ้มแป้นอะ น่ารักดี ครับ แล้วก็เออนี่เราให้ตัว โอ้ย เราได้ตัวนี้ครับน้ำมูกฟุดฟัดฟุดฟัดอยู่นั่นแหละ โอเค <coughs> มาแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นยอดของท่านนะครับแล้วก็ปั้นนะครับ แล้วก็ตรงเห็นเห็นตรงนี้ไหมครับนี่ข้างบนเราจะปั้นเป็นวงกลมๆนะครับ หรือถ้าใครอย่างนั้นก็ได้ครับอันนี้คือสูตรที่โคตรง่ายนะเดี๋ยวเราแป๊บนึงให้ท่านผู้ชมนะครับเตรียมไม้บรรทัดนะครับ ถ้าใครจะทำแบบนี้นะผมแจกสูตรนะ ถ้าใครจะทำแบบนี้นะ ไม้บรรทัดใช่ไหมครับโอ้ย ไม้บรรทัด นี่ครับคือไม้บรรทัดนะครับ นี่ครับคือไม้บรรทัดนะครับแล้วก็จะมา หั่นตรง ตรงนี้นะครับหั่นตรงข้างๆนะครับให้เป็นรูปเก แบบแบบเหมือนดอกบัวครับ โอเคครับมาเอามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอหาอะไรสักแป๊บหนึ่งนะครับเอาเอาอันนี้มาตั้งก็ได้ของดินสอเนี่ย โอเค ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเอาอันนี้มานะครับเอาเอามาเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะเอา เอาอันนี้นะมาหั่นครับ หั่นอย่างนี้เลยนะครับนี่หั่นอย่างนี้เห็นไหมครับ หั่นอย่างนี้นะครับ นี่ครับหั่นอย่างนี้นะครับเสร็จปุ๊บกดทำอย่างนี้ครับ โอเคนี่โอ้โห โคตรเหมือนนะ มา ต่อเลยครับ แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับอีกนิดนึงนะครับ ปรับอีกสักนิดนึงแล้วก็ <coughs> ปรับให้มันเป็นบัวอย่างนี้ครับก็จะสวยเลยนะครับ นี่ครับโคตรสวยนะครับ <coughs> ชิบชิบชิบ ใช่ครับตรงนี้นะครับ โอเคครับมาตรงนี้นะครับแล้วก็จะเห็นอย่างนี้ครับทำอีกข้างหนึ่งนะครับให้เหมือนกันเลยนะครับ โอเคครับ ทำอีกข้างหนึ่งให้เหมือนกันนะครับนี่คือผมแจกสูตรนะ โอเคครับทำอีกข้างหนึ่งให้เหมือนกันเลยนะครับ เอาละครับ โคตรสวยครับอืม เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวผมเอากล้องเอากล้องออกก่อน กล้องจะเห็นไหมนี่ อ่ะ นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่นี่มาเดี๋ยวผมตั้ง นี่เห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ สวยนะครับเดี๋ยวผมขอเวลานะครับ ทำอย่างนี้ให้ครบทั้งสองด้านเลยนะครับ โอเคเราก็จะได้เกศพระนะครับที่สวยนะครับ <coughs> โอเค โอเคครับก็พรุ่งนี้ใครจะไปเรียนบ้างนะครับผมคิดว่าผมจะไปเรียนพรุ่งนี้นะ แล้วก็จะสอบสิ้นเดือนก็จะสอบแล้ว โอเคมา
ผมจะสอบสิ้นเดือนแล้ว
ขี้เกียจ โอ้ยน้ำมูก สองข้างครับรอแป๊บ นึงนะครับกล้องดำแป๊บเดียวนะครับ
เดี๋ยวผมก็พาพ่อไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ
วันไหนครับ
วันนี้ครับ
โอเค
พ่อจะพาผมไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ
ใช่ โอเคครับพอได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็ต้อง เก็บรายละเอียดนะครับ นี่คือสูตรที่โคตรง่ายที่ผมจะมาบอก เลย ชึบแล้วก็มาต่อกับพระพุทธรูปเลยนะครับนะครับ เคลียร์เสร็จแล้วนะครับก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ เอาต่อเข้ากับพระพุทธรูปนะครับ เย้เป็นไงโคตรสวย โอ้สวย สวยมากนะครับ โอ้ทำไมสวยอย่างนี้เป็นอะไรเนี่ยสวยอย่างนี้เหรอ โอเค โคตรสวยเลยครับอืมอืม สุดยอด โอเคนะ ให้ดูใกล้ๆนะครับนี่นี่ครับนี่นี่ โอ เคครับ ได้แล้วครับแล้วก็ขยับไปใกล้ๆ โอเค ประมาณนี้ก็เสร็จแล้วนะครับพระพุทธรูปของเราครับ โอเคมาต่อสองอีกสูตรหนึ่งครับอันนี้ก็สูตรง่ายเหมือนกันนะครับ ผมขอใช้ดินน้ำมันนี้แล้วกัน นี่สูตรอันนี้นะครับก็คือ ปั้นปั้นนะครับให้มันเป็นแบบบัวนะครับดอกบัว ขึ้นมาครับ แล้วก็ขึ้นมาแล้วเราเราปั้นเป็น ดอกบัวขึ้นมาอย่างนี้นะครับหรือใครจะจะใส่มันกว่านี้ก็ได้นะ ฮะ ใครจะใส่อวบๆกว่านี้ก็ได้นะครับ
อ๋อ ปั้นพระเหรอ
อ่ะฮะ โอเคแล้วนี่ก็ ปั้นไปนะครับให้เป็นดอกบัวนะครับ นี่คือสูตรที่โคตรง่ายสูตรที่สองนะครับ เรามีสองสูตรนะครับสูตรแรกเราทำไปแล้ว ก็คือเหมือนเป็นดอกบัวสามชั้นนะครับสี่ชั้นห้าชั้นก็ทำได้ โอเคเรามาต่อกันตรงนี้ถ้าห้าชั้นก็ทำเหมือนที่ผมทำนั่นแหละ มันดอกก็ดอกบัวถ้ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็สามารถทำอย่างนี้ได้ฮึบ นี่สามารถทำอย่างนี้ให้มันกดอย่างนี้ได้นะครับให้มันกดเข้าไปตรงนี้แล้วเราก็ปั้นนะครับปั้นให้เป็นอย่างนี้นะครับให้ตรงนี้นะครับมันบัวบัว โอ้รถแห่กระจกผมจะพังไหมเนี่ย โอเคมา โอเคครับตรงนี้นะครับก็ได้แล้วนะครับมาเราก็จะมาใส่นะครับ มาใส่นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแยกเกรดออกก่อนเกรดนี้ โอเคแล้วก็มาใส่เกรดตรงนี้นะครับ มันก็จะสวยไปอีกแบบนะนี่ดินน้ำมันแบบไม่ใช่อันนี้ดินน้ำมันของอันเก่านะครับนี่มันก็จะสวยแบบนี้เลยนะครับ โอเคมา อุ้ย ให้มันหล่นเพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วดินน้ำมันอันเนี้ย โอเคครับ
น้ำหนึ่งร้อยเนาะ
โอเคครับอันนี้เราก็เป็นแบบอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมขอวาง ก่อนนะครับเดี๋ยววางโทรศัพท์แป๊บเดียวนะครับ โอเคครับ โอเคครับผมจะชอบผมชอบอันนี้มากที่สุดนะครับใครชอบอันไหนถ้า โอเคสำหรับใครชอบอันไหนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถ้าใครชอบอันไหนก็คอมเมนต์ มาใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเพราะว่า ไม่รู้สิ ผมเปิดคอมเมนต์ไม่เป็นอะ ยังเด็กอยู่นะครับ โอเคก็ขอบคุณที่รับชมรับ ฟังมาก็ขอบคุณที่รับชม มานะครับคลิปนี้คือคลิปที่โคตรยาวเลย คลิปโคตรยาวเลยนะครับ คลิปที่แบบโอ้โหยาวแบบไม่เคยทำอะไรยาวมาขนาดนี้มาก่อนนะ
แต่ไปเปิดมาเงินแบงค์ร้อย
แป๊บนึงนะครับขอ ต่อตกแต่งอันนี้ก่อนครับถ้าไม่ได้ยินเสียงผมก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ารถแห่มันโคตรดังอะ
เอาแบงค์ห้าร้อยไป
โอเค
ห้าร้อย
นะครับตรงนี้เราก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับโอเคครับ
พวงมาลัยห้าร้อย อันเนี้ยแบงค์ห้าร้อย
โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็ติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าใครดูคลิปผม แล้วยังไม่ได้กดติดตามครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วย โอเค บ๊ายบายครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบายจริงละไปละ บ๊ายบายบ๊ายบายนะครับ พรุ่งนี้เจอกันเอ้ยพรุ่งนี้ผมมีเรียนหรือเปล่าอาจจะไม่ว่าง ครับ ไม่ได้ลงคลิปมาโคตรนานครับ ก็ประมาณสามสัปดาห์ได้ละ
ยังเอาเก้าร้อยอยู่
เพราะว่าแบบว่าช่วงนี้เรียนนะครับ แล้วมันเหนื่อยครับ ก็ต้องเข้าใจผมด้วยเนาะผมยังเรียนอยู่ปสามอยู่เลยอะเออแค่นั้นเลยเทอมหนึ่งครับ สิ้นเดือนน่าจะขึ้นเทอมสองครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามผมด้วย ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเค ไปละ